เออ จังว่าเดี๋ยวนี้อาตมาเนี่ยหูบ่อยู่วัดอาตมานั่น ผู้ดีๆเขาบ่เอาไปให้เด้ บ่มีเด้ว่าหลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกดิฉันจบธรรมศาสตร์มาเรียนอันดับหนึ่งในประเทศเลยเจ้าค่ะ ดิฉันไม่อยากให้ทำงานหรอกอยากให้บวชเป็น ตัวแทนพระพุทธเจ้าสืบทอดพระศาสนา อยากให้บวชกับท่าน บ่มี หลวงพ่อหลวงพ่อลูกเขาหน่อยจบราชภัฏอยากให้มันบวชบ่มี มีแต่ว่าอยากให้มันบวชจักหน่อยนะหลวงพ่อจักสิบห้ามื้อ มันบวชตายยังสิบห้ามื้อย่างผ่านวัดซื่อๆเสียผ้าเหลืองซื่อๆซื้อก็ไปกินเหล้าคือเก่า หลวงพ่อก็สั่งสอนเราตีสอนคือเก่าตัวเจ้ายังสอนบ่ได้ นี่มาให้พระสอนได้เลย เอาไปเอามาหูบ่ล่ะมีแต่แนวขี้ไล่เอาไปให้ หลวงพ่อ ลิต้นขน่อยในเด้อ นี่ยังเรา ลูกขน่อยมันติดยา ตะกี้ตะกอนก็เฮียนเก่งอยู่ พอสิบสี่สิบห้าปีแล้วโอ้ยบ่คอยเลย แต่อูเองนามเท่าไรเธอแล้ว อยากเพิ่งบารมีหลวงพ่อแน่แต่เหตุจังไร จะให้เอามาให้หลวงพ่อสอน ใส่แล้วลูกเจ้าอยู่ใส่เราพุ่นมันยืนอยู่พุ่น เอิญมันมา หามเอ้ยมานี่แน่ ลูกเพิ่นกับเขามากกับฟุดกับฟัดเขามาผมยาวๆปึกชึกปึกชึก กราบหลวงพ่อแน่ลูก มันก็กราบบ่เป็นแล้วก็ จึกเอาแต่มือลงซื่อๆหัวมันก็บ่ลง อาตมาเลี้ยวเบิ่งโอ้ย เอาหลอดบ่น้อวันนี้น้อง จักปีเหรอ ถาม สิบหกปีเหรอ สิบหกปีบ่ นาไปยังไรจังบาท ขี่มอเตอร์ไซค์ลงครับ มันเมาเราหลวงพ่อไปกับหมู่ สลบสองคืนเลย เขาหน่อยว่าแมันมันตายเขาหน่อยไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลให้ว่าสันว่ามันสิตาย บริตนแม่บอก ริต้นอยู่ครับ ริตนแม่ไปยังจะไปกินเหล้า ก็ยังว่าสังคมครับ แน่แน่ ไม่ป้อนสมบอก เฮ้อ แม่เคยป้อน ลูกสมบอกเอเอลูกละเอเอกินข้าวบ่แซ่บกินเหล้าเนาะจักเปกลูกเนาะจังสิกินข้าวแซ่บ แม่ว่าสมบอก ก็บ่ได้ว่าแล้วครับ แต่ก็ไปกับหมู่กับชิ้นหมู่นี่ครับ แน่ เอ้า หลวงพ่อถามแน่ อยู่ในท้องแม่จักเดือน เก้าเดือนครับ เสียค่าเช่าบ่ บ่ได้เสียครับ ฮู้บ่ว่าแม่หนักส่ำใด เฮ้อ ฮู้บ่ว่าอยู่ในท้องแม่เนี่ยแม่หนักส่ำใดยันรู้ลูกยันแทงลูก เฮ้อ โอ้แล้วครับผมบ่เคยเป็นแม่ โอ้ยบักอันนี้ มันก็แม่นความมันที่มันบ่เคยเป็นแม่ก็แม่นความมัน อยากรู้ว่าแม่หนักบ่หนักนั่นเอาบักพร้าวเด้อหน่วยใหญ่ๆมามัดเด้อบักพร้าวอ่อนนั่น แล้วก็ใส่สินเบิ่ง จังสิฮู้ว่าแม่หนักส่ำใด
ผมบ่กล้าใส่แล้วนะเขาสิว่าผมเป็นบ้า
โอ้ย ตายแล้วเด้อบัด เอาลูกผีบ้ามาให้ เอาให้หลวงพ่อถามแน่ระหว่างแม่กับหมู่นี่กับพ่อกับแม่นี่กับหมู่นี่ฮักไผหลายกว่ากัน
ฮักเท่ากันครับ
สิไปฮักทอกันจังไดหมู่มันบ่ได้เลี้ยง
มันก็เลี้ยงอยู่มันเลี้ยงเรา
โอ้ยเว้ย มันก็แม่นความมัน หมู่เลี้ยงเรา บัดเจ็บมานี่เจ็บย้อนไผล่ะ
ก็ไปนำหมู่แล้วครับ
ก็ไปนำหมู่ แล้วป่วยอยู่จังซี่มานอนโรงพยาบาลนี่หมู่มันมาย่ามบ่ล่ะ
มันมาคราวเดียว
มันคือบอกว่าผมเป็นเสี่ยวกันผมเฝ้าเด้อมันคือบอกว่า
มันก็บอกว่าแล้วธรรมดาผู้บ่าวมันก็เฝ้าไปหาผู้สาวมัน
ก็นั่นแหล้วมันบ่ฮักเข้า
มันก็ฮักอยู่ยี่สิว่าเขาบ่ฮักไหนเขาก็มาย่ามอยู่
แน่ มันเถียงข้างๆคู่ๆมันหลงหมู่นั่น นี่สังคมมันเป็นแนวนี้ <coughs> อาตมาว่าเหตุจังไดน้อจังสิรอเอาบอกอันนี้บวชได้น้อปะ เกิดปีหยังเรา
ปีจ้อครับ
เดือนหยังเรา
เดือนสี่
วันหยังเรา
วันจันทร์
มันเกิดจังโมง เฮ้อเท่าดิมันเกิดตอนงัวเข้าคอก โอ้ยหมาขี้ข้าน แม่นควมหลวงพ่อกินแล้วก็นอน ตีสองหมาไปเยี่ยมห้อยกับบ่เข้าเฮิรน นั่นเบิ่งตี ลิโตนแม่บ่ล่ะ
พี่ต้นอยู่ครับ
ลิโตนคือไปสั่น
ก็ยังว่าสังคม
เบ้าน้ำพ่นติดยา ในไง พี่จ้อวันจันทร์เดือนสี่โอ้ยเบิ่งไล่มือ มือคือดำแท้
บ่ได้ล้างครับ
ห่วย ไล่มือนี่ตีตัวนี่ป้าตะโทมันไล่มือเศรษฐีตัวนี่
แม่นบ่
แม่น แม่นลูกเจ้าอีหลีอยู่บ่ก็ลูกขน้อยแล้ว พ่อก็แม่คือแหล่ลูกคือขาวก็จังว่าขน้อย มันเกิดมาบ่คือหมู่เลย ฝันก็ขึ้นเนี่ยตอนมันยีทองมันก็ฝันว่าเขาเอาซอยเส้นบางใหญ่มาให้เลยเด้ โอ้บอกอันนี้คนมีบุญตัว โอ้สมพอมันงามกว่าพ่อกูแม่เบิ้งยิ้มเบิ้ง พุ่นแขวก็งามเสียไปใส่ละเหลี่ยมหนึ่ง
เอาเสาไฟฟ้าเป็นเบรกครับแขวเรื่องเฮีย
หัว เสียแขวไปเหลี่ยมหนึ่งโอ้เสียได้เนาะ คนมีบุญเด้นี่ หมาอิ่มเด้มันเกิดจากมือแรงนี่ ห้วยเฮ็ดดีๆบอกอันนี้เป็นเศรษฐีเลยนี่
แม่นบ่ครับ
แม่นนี่นี่เบิ้งเส้นลายมือนี่อาตมาก็ทำทาสีไป นี่ เบิ้งลายมือโตก็ลายมือเฮาติดหรอ มันคล้ายๆกันเด้นี่
แม่นบ่ครับ
แม่นถ้าโตบวชนี่สามพรรษาสี่พรรษาเขาดิโตสึกออกไปโตรวยเลยเด้นี่ผู้สาวสิมามักเลยเด้นี่มันสิรอขึ้น
แม่นบ่ครับ
แม่น นี่เบิ้งที่นั่นลายมือโอ้ยเฉพาะงามกูพ่อกูแม่ผู้สาวเจ้าคนละเดียวนี่
เดี๋ยวนี้บ่มีครับตะกี้มีอยู่ครับ สามสี่คนเดี๋ยวนี้หายหมด
ก็หายตัวคนเมายาค่อยสิมามัก เอ้ยแต่งตัวดีๆเลยนี่มันหุ่นนายแบบเลยนี่เอาบวชสรุป
ผมถามหมู่ก่อนครับ
หัว สิไปถามหมู่จังใด
ก็หมู่กันนี่นะมันถิ่มกันบ่ได้ไหนก็หลวงพ่อบ่เคยมีหมู่
ห่วยเป็นยังสิบ่มีหมู่หลวงพ่อก็เป็นหมู่มีหมู่วัยรุ่นมาคือกันหลวงพ่อก็เป็นเด็กหน่อยมาคือกัน ก็บ่ได้ถิ่มพ่อถิ่มแม่เด้ก็มีแต่เอาพ่อเอาแม่เด้โตก็เบิ่งที่น่ะอยู่บ้านอันนี้มีเจ้าคนบวชนั่นน่ะผู้นั้นบวชแต่บวชได้สามพรรษามีรถมีลงสีเห็นบ่
แม่นอยู่ครับ
นั่นน่ะบอกพ่อบอกอันนั้นเห็นบ่ มีรถมีลงสีเห็นบ่น่ะเขาบวชสามพรรษา
แม่นอยู่ครับ
แล้วก็อีกผู้หนึงนั่นพ่อแม่แบ่งมรดกให้หลายกูมูเราลักหนีมาบวชน้ำกันลักหนีมาเดี๋ยวนี้ไปใส่
ขายเบิดแล้วครับ
ก็นั่นที่บุญบวชเขาบ่มีจะสิว่าบุญบวชบ่มีเด้ลูกเจ้านั้นบารมีหลายเอาคือแต่ว่าหมาเกิดยังมื้อแรงมันอิ่มเด้บ่แม่นธรรมดาเด้เบิ่งเบิ่งกระจกที่ละรอก็พ่อก็แม่บ่
ผมก็สงสัยอยู่ครับ
เออ บ่สงสัยหรอกลูกบวชเลย
เอาอีหลีบ่ครับ
อีหลีนั่นล่ะ
ให้ผมถามสักหมู่ซะเป็นหยังล่ะครับ
บ่ต้องถามหรอกเฮาซ่อมมึงโลดเอาบวชเข้ามาปั๊บถ้าหมู่ฮักเข้ามาต้องมาโลดมาซื้อฮ้อนมาฝากโลดถ้าเป็นเสี่ยวกันอีหลีถ้ามันหังอีหลีถ้ามันหังอีเหลนมันบ่มาใกล้หรอก พิสูจน์หมู่เลยเนาะบวชมื้อนี้ล่ะมื้อนี้มื้อดี
เอาปานนั้นบ่ครับ
เอาเลยเอามื้อนี้ล่ะ
เอาก็เอาครับ
เอาเอาแม่ไปไปเก็บดอกไม้ไว้ไปเก็บดอกพุดมาเด้อหาคู่โดยโดยโดย ไปเอิ้นพ่อมันมา เมียเพิ่งออกไปพ่อมึงเอ้ยมาพี่แน่ พ่อเพิ่งกับพ่อโวพ่อโวเขามา เมียเพิ่งกับฝ่าไปเก็บดอกพุดพ่อเพิ่งเขามากับกราบจึกจึกคือกันกับลูก ดีใจอยู่บ่ลูกสิบวชแม่นแม่นแม่นอีหลีบ่ อีหลีตัวมันสิบวช โตสิบวชอีหลีบ่หำ
บ่นี่นี่นะ
ว่ามันคือดีแท้โอ้ยย่อมือสุดศอกเลยจะมันพอดีใจแห้งเลยอยากได้ยินคำนี้มาเหิงแล้ว อะไรก็สร้างมาเถอะ หัวสวนให้หน้าจะได้ก็เป็นของลูกอยู่แล้วบวชให้พ่อดีใจในลูกหลานชาธุเลยจะเป็นดีใจแห้งปะ เมียเก็บดอกไม้มาพอดีหาครูเอาเอาจานนี่ไปเอาเทียนไปหาครูเอาทีมให้เอาเฮ็ดจะได้หลวงพ่อเอาว่างหาละเอาพ่อกับแม่นั่งเฮียงกัน นั่งติดกันเลยที่เราจะไปนั่งห่างนั่งคือแต่งงานใหม่นั่น เอานั่งเฮียงกันเอาลูกหันหน้าไปคุกเข่ากราบคุกเข่ากราบแม่ เพิ่นก็กราบแม่เอาหัวลงในที่เรา ผู้มีบุญคือโตไม่ต้องเอาหัวลง อย่าเอาแต่ดากขึ้นที่ละเอาหัวลง เอากราบมันก็เฮ็ดน้ำบาดเอายกขันขึ้นก้มหัวลงนะโมสามจบ นะโมนะโมนะโม โอ้ย ตายแล้วเด้อบาด พรบ่ได้บวชบอกโอ้ยขนาดบ่ได้บวชอีหลีหลวงพ่อยอมรับเฉพาะลูกได้แต่นะโมนะโมเนาะ เอาว่าน้ำหลวงพ่อนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตภะคะวะโต อะระหะโตอะระหะโตพระว่าจะจบ ว่าต่ออีกบัดนี้พ่อกับแม่พ่อกับแม่ ผู้เป็นพ่มของลูกผู้เป็นพ่มของลูก ลูกสิออกบวช ลูกสิออกบวชเพื่อตอบแทนพระคุณเพื่อตอบแทนพระคุณ ที่พ่อให้กำเนิดที่พ่อให้กำเนิด ที่แม่ให้น้ำนมและข้าวป้อนที่แม่ให้น้ำนมและข้าวป้อน กำบันได กำบันได เคยเถียงพ่อเคยเถียงพ่อ เคยเตะอุ้ยเองน้ำใส่พ่อเคยเตะอุ้ยน้ำใส่พ่อ เคยเถียงแม่เคยเถียงแม่ เคยกัดหัวนมแม่เคยกัดหัวนมแม่ เคยเฮ็ดให้แม่เสียใจเคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ กรรมบันได
ก็เลย
ที่ลูกได้กระทำ
ที่ลูกได้กระทำ
เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ
เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ
ให้พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้
ให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้
บุญบารมีอันใด
บุญบารมีอันใด
ที่พ่อแม่ได้สร้างมาลูกขอพรแน่เพื่อเป็นสิริมงคลในการบวชเทนี่ตลอดกาลนานเทินก็พาว่าเอาเอาขันไปให้พ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็แค้นอักอักแล้วลูกไส้เดียวหัน เอาเอาขันให้พ่อกับแม่ก้มหัวลงใส่ตักพ่อนั่นกับแม่นั่นเอาหัวเขาตู้เข้าไปพ่อกับแม่จับหัวมันพ่อพ่อก็จับหัวแม่ก็จับหัว มือหนึ่งก็จับขันน้ำกันว่าน้ำกำมันได้กำอะไร ที่ลูกได้คิดที่แล้ว
ที่ลูกได้คิดที่แล้ว
แม่คือบ่ว่าเรา ว่าไม่ได้ก็เลย ก็ว่าน้ำในที่เรา กำมาได้
กำมาได้
ที่ลูกได้คิดที่แล้ว
ที่ลูกได้คิดที่แล้ว
พ่อกับแม่ขออนุโมทนา
พ่อแม่ขออนุโมทนา
ให้ลูกตั้งใจบวชให้ลูกเราเลยบวช ให้พ่อแม่ได้เพิ่งทั้งผ้าเหลือง ให้พ่อแม่ได้เพิ่งทั้งพ่อแม่ได้สั่งมาลูกขอพ่อนั่นพ่อขออุทิศให้ลูกให้ลูกตั้งใจบวชให้ลูกผู้ขาได้ตรัสรู้ตลอดกาลและนานเทินเอาเป่าหัวให้มัน ใส่น้ำลายพร้อม มันจังขัง ห่วยเอามาแล้วบวชได้ก็ละไม่ใหญ่ ติดยาบ้า ดื้อต่อดื้อเผาหอโรงเรียนเลย หมอนี่ บ่ย่านผู้ใด พอบวชเขามาปั๊บอาตมาก็เลยเว้านำดีๆน่ะนะเป็นจังไดล่ะลูกเป็นหยังจังเผาโรงเรียน
ครูด่าให้นี่นะ ด่าบ่ด่าซื่อๆนี่ประกอบใส่ผมเลย ผมยังไงก็เผามันเลยเนี่ย ผมบ่เคยนั่นผมบ่หนีไผเลยผู้ใดเว้าใหญ่เนี่ยผมย่างใส่เลยเลย
มาสิบ่มาย่างใส่หลวงพ่อบ่
บ่ย่างแล้วครับผมยังว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อเว้านำดีก็บ่ย่างใส่แล้ว
อยู่ไปอยู่มาพระผีบ้ามาอีกห้าองค์ไม่ใหญ่ <laughs> มีแต่สักลายนักเลงทั้งนั้น ใต้เราเรื่องกูบาด <laughs> แต่พระดีๆกับอะไรน้องเขาเนาะอะไรแต่พระผีบ้า เน้นผีบ้า ใต้เราเด้อบาดนี่ ก็เลยเฮ็ดจะได้หนอพระก็ไปปลุกแน่น่ะไปปลุกบิณฑบาตทำวัดน้ำเขาแน่ อ่าคนคนลุกแน่ ไปทำวัดน้ำมูอย่าปลุกอะไรอยู่บ้านมีไฟกวนอะไรแต่อะไร หลวงพ่อบ่มาเด้อพี่สิเตะ อาตมาเลยว่าเออปล่อยมัน ซ่อมเบิ่งไปซ่อมมาบัดนี้ก็เลยเอิ้นเน้นหน่อยนี่มาลุงเด่นลุงเด่นมันนี่นะลูก
ยังครับ
ซอยหลวงพ่อแน่ได้บ่
ซอยยังครับ
ซอยสอนพระนั่นหาองค์นั่นเขามาใหม่พวกซุ่มเนี่ย ซักไล่นั่นก็มีนั่น
ซอยนี้ครับ
ซอยสอนซอยหลวงพ่อแน่
สอนบ่ได้นี่ครับเขาเตะผมนี่ครับ
สอนบ่แม่นให้ลูกไปสอนไปบอกเขาดอกลูก ตีสามให้ลูกลูกตีละครั้งแล้วลูกเด้อแล้วก็มานั่งสมาธิ อย่าปาก บ่ายสามโมงก็ให้ลุงเน่นมาตีละครั้ง อย่าปาก หกโมงแรงลุงเน่นตีละครั้งแล้วปั๊บก็นั่งสมาธิก่อนหมู่อย่าปาก ให้ลูกซอยหลวงพ่อแน่เฮ็ดไปเนี่ยจะคลิปกูมือ เดี๋ยวหลวงพ่อสิหาผู้แทน
พ่อได้อยู่ครับตีละครั้ง
ตีสามมาปั๊บเน่นกตีบ่ายสามมาเน่นกตีเราบ่ปากเฮ็ดแต่เวียกถูก็ถูก่อนพาซุ่มพิบาได้แต่ยืนเบิ่งนะ บาดนี้นั่งสมาธิหกโมงแรกนั่งสมาธิได้เจ็ดมืออาตมาได้โอกาสก็เลยเข้าไปนั่ง เพิ่นก็เห็นอาตมาอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นเริ่มคือพอนะ มาก็มาห่มผ้าผูก คุณคุณผู้สาวคุณไปบิณฑบาตพ่อผู้สาวบอก พ่อแล้วผู้สาวเก่าผมกับพ่อยกเขาก็ใส่บาตรให้ อาตมาก็เลยบอกเป็นหยังกันเข้ามาในศาลา หลวงพ่อก็นั่งอยู่นี่หมู่พระหมู่เณรก็นั่งอยู่นี่มันคือว่าเรื่องผู้สาวคือบ่ค้ำหัวเจ้าของว่าเจ้าของหัวโปกหรือบ่โปก เฮ้อ คือบ่หูจักเกรงใจ ที่ว่าเจ้าของเป็นนักเลงสมบอก เคยเป็นนักเลงก็อย่าปากแข่งกันทีละเอาบ่ล่ะ เอาบ่ บวชแข่งกันทีละเอาบ่ เอาบ่ มิด อยู่บ้านให้ได้พ่อแม่ยากลำบากเป็นไพ่ต่อสังคมแล้ว เขามาวัดก็จะมาสั่งความลำบากเลยบ่ลูกผู้ชายบ่ดิ ลูกผู้ชายเอิงสามศอกบ่ กระจอกแล้วนะตัวเมียที่ฮะ บวชเขามายังมาสั่งความรำคาญให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีก เฮ็ดบ่ได้ไปถึกเดี๋ยวนี้แล้วศีลไปนุ่ง กระเทย เฮ็ดชั่วไรเฮ็ดดีบ่ได้ปึกตายแต่บ่เห็นบ่เน้นไผตีละครั้ง นี่ครับ ตีสามไผตี นี่ครับ บ่ายสามไผตี นี่ครับ อีหยังก็มีแต่เน้นเจ้ามือแล้วนี่ เน้นตีเจ้ามือ
เจ็ดมือแล้วครับ
อีหยังก็มีแต่เน้นตีแล้วเน้นก็บ่ปาก พระเป็นคนบ่หรือเป็นหยัง เน้นกินข้าวทั้งหยัง เน้นกินข้าวทั้งหูดังบ่ พระก็กินคือกันตัว คือขี้ไล่กูเน้นแท้เน้นก็ติดยาบ้ามาคือกันตัวเผาหัวโรงเรียนมาคือกันตัวเน้นเขายังสงบได้พระตายบ่ใหญ่ที่ซื้อเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สึกเดี๋ยวนี้ ไปไปเดี๋ยวนี้
บ่ไปนี่อยากอายผู้สาว
บวชเข้ามาอยากอายที่เดียวยันไทบ้านประนามได้โอกาสเขากับลุกเลยนะหายพอหายมาปั๊บเน้นเข่าภาษาพอดีเน้นกันแล้วว่า
หลวงพ่อครับผมอธิษฐานบ่ปากเรื่องครับสามเดือน
สารตกบาทอีก สารตกบาทก็ให้ไปบิณฑบาตบ้านอื่นอยากๆเน้นแล้วก็เหตุติล่ะให้จุดประกายให้เป็นตัวอย่างหนามยอกหนามบ่ง เน้นหน่อยแล้วก็เหตุไปบิณฑบาตมือมือแรกก็ได้แต่กล้วยก็ปลาทูเข้ม ได้หยังแน่แล้วลูกก็เปิดเบิ่งบาทเพิ่น โอ้ยดีแล้วลูกได้กล้วยกับปลาทูเข้มย่างจงกรมเลิศนั่งสมาธิดูๆเด้อแล้วก็สวดมงคลก่อนนอนมื้อได้ลาบโลด เน้นแล้วก็ย่างจงกรมแล้วก็สวด
ดีโสมังวะลังสัมมาสัมพุทโธพะหุงสหัส
แล้วก็ใส่ของเราอยู่ผู้เดียวมื้ออื่นมาไปบิณฑบาตเปิดเบิ่งเฮ้นเห็นบ่ได้ลาบอีหลี เบิ่งที่เราพระพระใหญ่สิตายสู่เน้นก็บ่ได้
โอ้โหเฮ็ดได้บ่
พระเหลียวเบิ่งพระเบิ่งไปเบิ่งมาได้สี่ห้ามื้อหลวงพ่อหลวงพ่อผมก็อธิษฐานบ่ปากคือกันแล้วครับผมก็สิสันตกบาทคือกัน เอาไปเอามาพระผีบ้าซุ่มนั่นอธิษฐานบ่ปากคือกันไม่ไงอาตมาหวางวาบเลยว่ะ วัดอาตมามิตรพระกึก เข้าพรรษามาบิณฑบาตฉันตกบาตรบ่ฉันน้ำปนาอีกบ่ายบ่ายสี่โมงครึ่งตีละครั้งฉันน้ำปนาเหลืออยู่แค่สามองค์ นอกนั้นบ่ฉันมีแต่พระติดยาบ้าเบิดบ่ฉัน บางองค์อดข้าวหวาด เฮ็ดน้ำจิตน้ำใจเจ้าของเฮ็ดซัวมาแล้วเฮ็ดดีบ่ได้ มันมันใจเจ้าของอยู่บ่ กัดหัวนมแม่มาจักเถื่อแม่ เลี้ยงมามันจักปีทุกข์ทรมานจักปีอยู่ในท้องจักปี ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นหยังแน่ซักสินให้เพิ่นจักเถื่อ
บ่เคยสักเลยครับ
ให้เพิ่นเสียใจจักเถื่อ
นับบ่ถ้วนครับ
บวชจังซี่เป็นหยังที่เฮ็ดบ่ได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นบ่ได้บ่ ห้าปีก็บ่คุ้มค่าน้ำนมเพิ่นเด้อ ห่วยพระซุ่มหมู่นั้นเข้าไปกันเบิ่งติล่ะ หลวงพ่อก็เฮ็ดมาคือกันสู้มาคือกัน บ่แม่นหลวงพ่อบ่อยากสึกก็อยากสึกคือกันหลวงพ่อก็เป็นนักร้องหาภาษาพุ่นก็ฮู้อยู่ ยังยังบวชได้ หลวงพ่อก็คนคือกันตัว หลวงพ่อเมียนเมามาเลยมันคือหอดผู้สาวไม่ให้ไม่กินเขา ย่านผีเขาพระท่าเมียนเมามาโลดยังเขาหาทุกข์ว่าสันบ่พ้นทุกข์บ่ตัดสรุจักเทื่อหรอกแม่นบ่ได้พอเราหันกระสร้างมันหันใส่หันขวากระสร้างมันบุกเข้าไป พระซุ่มมันนั่นเอาเอาอดเขา องค์นั้นอดเขาเน้นก็อดเขาองค์นั้นก็อดเขาอดสิบห้ามือพุ่นไม่ไง พออดสิบห้ามือปั๊บเขานั่งสมาธิบัดเขาสมาธิได้พอเขาสมาธิได้ปั๊บบ่ต้องไปบอกเขาเลยเรื่องอื่นบาดดิ
โอ้ยดีพะโล
เรียบร้อยเองโดยอัตโนมัติเลย มันสำคัญว่าเขาสมาธิได้ที่นั่งอยู่นี่ได้จักไดจักคนบุ เมื่อหอดบ้าน พุทโธก็บ่พูดอิติปิโสก็บ่อิติปิโส มีแต่โชกัน มืออื่นสื่อตัวใดให้เบอร์ออกมืออื่น <laughs> อืมเอาเศร้าได้สามโมงล่ะ เด้อสิไปตรวจหมอ อ้าว ให้สุผู้สุคนเด้อลูกเต้าเล่าหลาน ผู้ใดฟังอยู่เตรียมโตเด้อลูกเด้ออย่าสิว่าเฮาบ่เฒ่า ได้โอกาสได้ฟังมื้อนี้แล้วเฝ้าตักตวงเอา ตักตวงเอาจังไดนั่นเบิ่งพ่อใหญ่เด้อต่อไปเฮาก็สิเป็นพ่อใหญ่ไม่ยิ่งก็เบิ่งหลังคอมๆแขวว่องๆ ก็สิเป็นคือกันนะ เป็นตอนนั้นก็ยังไข่อยู่เด้ถ้าบุญหลายคือซุ่มแม่ใหญ่ซุ่มแม่นี่ แม่ใหญ่ซุ่มมื้อนี่มีลูกเต้าเล่าหลานเบิ่งพอมีบุญ แต่ว่าเฒ่าบางเฒ่านี่ลูกหลานถิ่มเบิดนี่ตะลิโตนตะลิโตน อยากฮู้ว่าบาปกรรมมีบ่มีเด้อลูกเด้ออันนี้เว้าให้ลูกฟังเด้อ ไปเบิ่งโรงพยาบาลเด้อลูกเด้อ ผู้ใดมีบุญนั่นผู้เฒ่านี่ลูกเต้าเล่าหลานสิไปเบิ่งป้อนข้าวให้พอผู้ใดบ่มีบุญเขาสิจับมัดใส่เตียงพยาบาลไว้ มัดทั้งตีนมัดทั้งมืออ้อย อ้อยอ้อย พยาบาลปล่อยแก่แล้วอ้อยอ้อย เป็นหยังเราขี้ ขี่สองชั่วโมงแล้วโอ้ย มันม่วนบ่เอานอนใจเกี่ยว ฝากเฮ็ดเอาเด้อลูกเด้อบุญอยู่ไสบุญก็คือละบาปบุญอยู่ไสอยู่เฮือนก็ได้บุญบ่ได้เฮ็ดน้ำพ่อน้ำแม่